ต่อไปจะเป็นรายการค้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ โดยจะเป็นการปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่าย รายการนี้จะเป็นรายการตั้งค้างจ่ายประกันสังคมส่วนที่บริษัทออกสมทบให้กับพนักงานเป็นจำนวนเงิน สองร้อย บาทนะคะ รายการนี้เราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ ไปที่ Workflow ค่ะ เข้าไปที่ลงรายวัน Voucher ค่ะ เลือก จี เจ หรือสมุดรายวันทั่วไปนะคะ กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีเปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ แล้ว Enter มาเรื่อยๆ ถึงที่รายละเอียดนะคะ ใส่ว่าตั้งค้างจ่ายประกันสังคม ส่วนที่บริษัทออกให้เดือนมกราคมนะคะ เสร็จแล้วมาที่ตารางนะคะ ที่ชื่อบัญชีนะคะ พิมพ์คำว่าเงินประกันสังคมนะคะ ซึ่งบัญชีนี้เราจะตั้งให้เป็นค่าใช้จ่ายของกิจการนะคะ ใช้เลขที่รหัส ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ จำนวนเงินเดบิต สองร้อย บาท ส่วนด้านเครดิต เราจะตั้งเป็นค้างจ่ายนะคะ เพื่อนำส่งเดือนถัดไปนะคะ ขอโทษค่ะ เลือกรหัส สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สาม เงินประกันสังคมหัก ณ ที่จ่ายค้างจ่ายนะคะ เสร็จแล้วไปที่จำนวนเงินเครดิตค่ะ ใส่จำนวนเงิน สองร้อย บาทนะคะ เสร็จแล้ว เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข Voucher ให้กด Yes ค่ะ ระบบก็จะขึ้นหน้าเปล่าให้นะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ทำต่อเราก็ Escape ออกค่ะ ยกเลิกการแก้ไขกด Yes ค่ะ รายการตั้งค้างจ่ายประกันสังคมก็จะมาปรากฏในหน้าบันทึกรายวันนะคะ เสร็จแล้ว Escape ออกค่ะ Cancel ออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ